คำถามหนึ่งที่มักจะได้ยินจากน้องๆ User Experience หรือ Product Designer เวลาที่ต้องการสร้าง Product ตัวใหม่ บ่อยๆ ก็คือว่า เราควรจะเริ่มการออกแบบ Product ยังไงดี เพื่อที่จะได้มั่นใจว่า Product ที่เราสร้างออกมามันมี User Experience ที่ดี เรารู้ว่า User Experience ที่ดีมันต้องมีสิ่งที่เรียกว่า useful usable ใช่ไหมครับ แต่การจะได้มาซึ่ง Product ที่มี useful usable ก่อนเนี่ย มันควรต้องเริ่มยังไง ep นี้ก็เลยจะมาพูดถึง framework ที่ทาง Pruxus เราเนี่ยใช้ตลอดกับทุกโปรเจกต์ที่เราทำดีไซน์ เป็นพีระมิดเลเวลของการออกแบบทีละขั้น เราควรจะเริ่มขั้นแรกจากอะไรขั้นสุดท้ายที่ไหนนะครับ เพื่อที่จะได้มั่นใจว่า product ที่เราสร้างออกมาเนี่ยมันโฟกัสที่ useful ก่อนตามด้วย usable และเราไม่หลงทางไปโฟกัสกับสิ่งที่มันไม่ได้สำคัญกับ user experience มากขนาดนั้นก่อนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผักสดพอดแคสต์ รายการที่จะพูดถึงการพัฒนา product ให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของคุณ เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนกว่าด้วยกระบวนการ User Experience Design และ Research กับผมพิษพิจารณาลัตนาธิคุณ สวัสดีครับ ก็ ep นี้เนาะจริงๆมันเป็นหัวข้อที่ค้างอยู่ในใจมานานแล้วว่าอยากจะพูด แต่ว่าไม่ได้พูดสักทีเพราะมันเป็นสิ่งที่เวลาที่เราทำดีไซน์เนี่ยคือทางเรา Pruxus เนาะแล้วก็น้องๆที่เคยอยู่ในทีมกับผมเนี่ยที่ผมเคย train ไปทั้งหลายแล้วน้องๆก็ไปอยู่องค์กรองค์กรนี้ก็เอา frame นี้ไปใช้กันเสมอนะครับเป็น frame ที่จริงๆผมไม่ได้รู้ชื่อ Official ของมันด้วยนะครับที่มาที่ไปเนี่ยมันมาจากเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วเคยไปงานที่เขามีจัดอบรมเกี่ยวกับ ไอ้ Metro Design นะของ Microsoft ถ้าใครพอจำได้นะคือไอ้หน้าตา flat ๆของ Microsoft ที่ทุกวันนี้เรามักจะเห็นกันใน Windows เนาะใช่ไหมมันจะมีไอ้ Metro Mode อะไรเนี่ยที่กดเข้าไปแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบแฟลตๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอ่ะมันเริ่มออกครั้งแรกตอนที่มันมีมือถือของ Windows เนาะไอ้ไอ้ Windows Phone อะไรเนี่ยแต่ทุกวันนี้มันไม่มีแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นอ่ะไปอบรมนะครับก็มีอ่า speaker เนี่ยเป็น Microsoft Evangelist นะเป็นคนสาย UX จากออสเตรเลียชื่อคุณเชนมอริสนะครับเขาก็พูดถึงไอ้ framework ตัวนี้มันเป็นพีระมิดขั้นตอนการออกแบบที่เราควรต้องทำแล้วผมก็ มันเป็น moment ที่แบบเฮ้ย ไอ้ตัวพีระมิดเนี่ยมันสรุป เกี่ยวกับสิ่งที่เราควรต้องทำในการออกแบบได้ดีมากเลยนะ ผมก็เลยเอาตัวนั้นมาขอยืมคุณเชนมอริสมาเนี่ยมาใช้แล้วก็มา train น้องในทีมนะแล้วผ่านไปสิบปีมันก็ยังเป็นสิ่งที่คลาสสิกแล้วก็มีประโยชน์กับการออกแบบถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ train น้องๆอยู่เสมอนะครับเวลาที่จัดเวิร์กช็อปเกี่ยวเรื่องดีไซน์ผมก็จะพูดถึงเรื่องไอ้พีระมิดเนี่ยตลอดเวลากับลูกค้าทุกเจ้าด้วยเพราะว่าผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่มันเหมือนจะ make sense เนาะแต่ถ้าเกิดเราไม่เคยรู้มันมาก่อนเนี่ยหลายๆครั้งเราก็มักจะไม่ได้นึกถึงมันในรูปแบบนี้นะครับที่เรียกมันว่าเป็น framework คือเป็น framework ให้ทุกคนมองในมุมเดียวกันแล้วก็เข้าใจตรงกันว่ามันควรจะทำในรูปแบบนี้แต่มันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมายนะครับและพีระมิดเนี่ยพอตอนที่ผมใช้มันไปสักพักใช่ไหมเราก็รู้สึกเฉยๆกับมันเพราะว่าเราใช้อยู่เรื่อยๆไงจนกระทั่งมีครั้งหนึ่งที่น้องในทีมสมัยที่ทีมเก่าเนาะ เขาก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง product พวกนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วเขามาเรียนในเรื่องนี้แล้วก็ตอนเรียนจบเวิร์กช็อปที่ผม train ทั้งหมดเนี่ยน้องเขาบอกว่า ไอ้พีระมิดเนี่ยเป็นสิ่งที่มันอยู่แบบประทับใจเขามาก คือมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันมีประโยชน์ที่สุด แล้วมันก็ช่วยสรุปสิ่งที่เขาสงสัยมานานเกี่ยวกับการสร้าง product ได้ดีที่สุดของทั้งเวิร์กช็อปที่เรียนมาทั้งเรื่องการทำ research การทำนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับดังนั้นก็เลยคิดว่าอ่ะคิดว่า episode นี้น่าจะมีประโยชน์กับผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็มามาดูกันดีกว่าว่าพีระมิดเนี้ยมันเป็นยังไง ซึ่งปัญหาอย่างหนึ่งเนาะของการที่แบบถ้าเราดีไซน์โดยที่ไม่ได้ยึดตาม framework ไอ้พีระมิดตัวเนี้ย ปัญหาที่มักจะเจอคืออะไรกันบ้างนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเช่น การออกแบบที่ไปโฟกัสเรื่องแบบอ่ะเน้นสวยๆไปก่อนทำทุกอย่างให้สวยสุดท้ายทำมาโอ้โหใช้งานโคตรยากเลย หรือว่ากลายเป็นออกมากลายเป็นอ้าวตกลงฟีเจอร์นี้มันมีเพื่ออะไรนั่งลงทุนทำออกมาสวยงาม แต่ไม่มีใครใช้ทำไมคนถึงไม่มีใครใช้ เพราะว่ามันไม่ได้ตรงตาม user need ใช่ไหมหรือเข้ามาถึงข้อมูลที่สำคัญ user หาไม่เจอ สิ่งที่ user เห็นกลับเป็นข้อมูลที่ user ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็คือเราจะเห็นได้ว่ามันจะมี frame คร่าวๆนะว่าอะไรที่สำคัญและควรต้องทำก่อน อะไรที่สำคัญน้อยกว่าควรต้องทำทีหลังบ้างนะครับ ก็ไอ้พีระมิดนี้เนาะถ้าดูในรูปของ episode เนี้ยมันก็จะมีรูปเป็นพีระมิดจากบนลงล่างใช่ไหมมี สี่ ขั้น สี่ ขั้นเนี้ยมีอะไรบ้าง มีขั้นแรกคือ concept เนาะอยู่ด้านบนสุดของพีระมิดรองลงมาคือ information นะครับขั้นที่ สาม คือ interaction ส่วนขั้นที่ สี่ คือ visual นะครับ เวลาที่เราดีไซน์ product อะไรก็แล้วแต่ digital product เนี่ยอยากให้ยึด frame นี้นะครับ เริ่มดีไซน์จากบนลงล่าง ไม่ใช่ล่างขึ้นบนนะ บนลงล่างจาก concept ตามด้วย information แล้วก็ interaction แล้วก็ visual นะครับ visual อยู่ล่างสุด ไม่ได้เริ่มสร้างพีระมิดจากฐานนะ อันนี้พีระมิดเริ่มจากด้านบนลงมา เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีว่าทำไมพีระมิดมันถึงเริ่มจากบนลงล่างนะครับ ขั้นแรกเลยเนาะของการดีไซน์ digital product ควรจะเริ่มจากสิ่งที่เรียกว่า concept ก่อน concept คืออะไร concept คือการ define ลงระบุให้ชัดเจนว่า Product ตัวนี้กำลังจะทำอะไรได้นะครับ หรือพูดง่ายๆคือพวกฟีเจอร์ทั้งหลายจะมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ มันคือการ define บอกว่าทำอะไรได้ เพราะว่าสิ่งทุกอย่างที่ Product ทำเนี่ยมันควรต้องมีเพื่ออะไร เพื่อ serve need เนอะหรือแก้ปัญหาให้ user นะครับ ซึ่งก่อนหน้าที่เราจะมาดีไซน์ตัว Product ของเราเนี่ย ก่อนที่จะเริ่มไอ้พีระมิดเนี่ย สิ่งที่เราควรต้องไปทำก่อนหน้าคือการไปทำไอ้พวก user research ไป test ไปอะไรก็แล้วแต่เนาะ ไปยุ่งไปเก็บ requirement ไปเรียนรู้จาก user จริงๆ ว่าปัญหาของ user ที่ตัว Product เราพยายามจะแก้เนี่ยคือมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เริ่มขั้นแรก define ให้ชัดเจนก่อนว่าฟีเจอร์ที่เรากำลังจะมีเราจะมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ ถ้าเรารู้ว่า user เราปัจจุบันมีปัญหาคือการโทรไปสั่งสินค้ากับบริษัทเรายากเนี่ยตัว Product เราไอตัวจะทำเป็น e-commerce ช่วยให้การซื้อของง่ายขึ้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจให้ชัดเจนว่าโอเค มันง่ายขึ้นง่ายยังไง พูดแค่ง่ายอย่างเดียวมันไม่พอ มันต้องระบุให้ชัดเจนเนาะว่าง่ายยังไง ถ้าเรารู้ว่าปัจจุบันเนี่ยเวลาที่ลูกค้าโทรมาสั่งของเนี่ยมันช้าต้องรอ call center นานโอเค ระบบเราเร็วขึ้นเนาะหรือว่าลูกค้าจำสเปคของที่ชัดเจนไม่ได้ เพราะว่าสเปคมันซับซ้อนมันมีรายละเอียดเยอะเงี้ยโอเคแปลว่าระบบเราต้องมีการแสดง list ของ product ทั้งหมดที่เรามีเพื่อให้ลูกค้าจำได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้คือสิ่งที่เราควรต้องระบุให้ชัดเจน เราจะมีฟังก์ชัน shopping cart ไหม เพราะว่าเรารู้ว่าลูกค้าเราส่วนมากมักจะซื้อของทีหลายชิ้น ดังนั้นเราควรจะต้องมี shopping cart หรือถ้าลูกค้ามักจะซื้อทีละชิ้น เพราะเราขายของแบบอ่ะเป็นขายจิวเวลรี่เพชรอย่างเงี้ยเนาะสร้อยเส้นละแสนหนึ่งเนี่ยไม่มีใครมาซื้อทีละสามเส้นส่วนมากก็ซื้อทีละเส้นทีละเส้นดังนั้นอาจจะไม่ต้องมี shopping cart ก็ได้นะครับ ทุกฟีเจอร์ต้องเริ่มจากปัญหาของ user หรือสิ่งที่ user ต้องการก่อน define ตรงนี้ให้ได้ว่าเราจะมีอะไรไม่มีอะไร เพราะอะไรนะครับ ทุกอย่างพยายามลิงก์กลับไปอย่าง user research ให้ได้ define ให้ชัดเจนว่าระบบเราจะทำอย่างอะไรได้ ไม่ทำอะไรได้นะครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเวลาที่เรานั่งดีไซน์กันเนอะกับทีมว่าเราควรจะมีฟีเจอร์อะไร มันจะเริ่มงอกเนอะศัพท์ทางด้าน software engineer เขาจะเรียกว่า scope creep เนอะเมื่อฟีเจอร์เริ่มเยอะไปเรื่อย ๆ มันอาจจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า minimum viable product ใช่ไหมตัดสินใจให้ชัดเจนก่อนว่าเราจะมีฟีเจอร์แค่ไหนนะครับ เพราะถ้านั่งฟุ้งไปเรื่อยๆ มันจะเยอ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 ะไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันก็ทำไม่ทันนะเนาะ และหลายๆฟีเจอร์ก็เป็นฟีเจอร์ที่ไม่ได้มีประโยชน์กับ user เท่าไหร่ ดังนั้น define minimum viable product ให้ชัดเจนให้ได้ก่อนว่า น้อยที่สุดที่เราควรทำแต่ยังมีประโยชน์กับ user แต่ยังเพียงพอเนี่ยคือแค่ไหน ฟีเจอร์อะไรที่ยังตัดทิ้งมันก็ไม่ได้ matter ขนาดนั้น อะไรที่ตัดทิ้งไม่ได้ มันยังค้างคาถ้าตัดทิ้งปุ๊บระบบนี้เน่าไปเลย user ไม่ใช้แน่นอนนะครับ define พวกนี้ให้ได้ เอาน้อยๆก่อนนะครับ น้อยๆแต่สำคัญ พวกนี้เขาเรียกว่า minimum viable product นะ น้อยที่สุดที่ทำให้ระบบมันยังมีประโยชน์มีชีวิตได้นะครับ นี่คือขั้นแรกเนาะ define feature ให้ชัดเจน หลังจากนั้นเมื่อฟีเจอร์เราครบแล้ว เราลงมาขั้นที่ สอง คือ information นะครับ information มาก่อนเลย อย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นนะครับ อย่าเพิ่งไปเปิด Photoshop ทำหน้าตาจอ ยู ไอ อะไรอย่าเพิ่ง มาลองทำความเข้าใจเกี่ยวกับ information ก่อนว่า information ที่สำคัญเนอะข้อมูลอะไรที่สำคัญที่คนต้องการ เพราะถ้าเราเราลองมองดูดีๆเนี่ยพวก digital product ทั้งหลายเนี่ยมันคือศาสตร์ที่อยู่ใต้สิ่งที่เรียกว่า information technology ใช่ไหมครับ หรือ ไอ ที เนาะ ไอ ที ย่อมาจาก information technology ไม่ใช่ ไอ ที support นะ ไม่ใช่หน่วยงานซ่อมคอมอะไรเงี้ยในองค์กรนะ ไอ ที คือ information technology เคยสงสัยไหมครับทำไมเขาถึงเรียก information technology เพราะทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องในด้านนี้การสร้าง product ทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ information เท่านั้น information คืออะไร ก็คือสิ่งที่ user ต้องการรับเนอะหรือต้องการส่งเพื่อแลกเปลี่ยนทุกอย่างเป็น information ทั้งนั้นใช่ไหมครับ การที่คนเข้าเว็บไปดูอ่ะผลหวยออก ต้องการเข้าเว็บไปสั่งซื้อสินค้าเนอะมันคือการส่ง information ว่าเราต้องการอะไร เข้าไปดูเช็คสินค้าเช็คราคาสินค้าเช็คสเปคสินค้า ทุกอย่างเป็น information หมดนะครับ เข้าไปดู YouTube ก็เป็น information เนาะโหลดเพลงมาฟัง <laughs> ก็เป็น information ทุกอย่างเป็น information ทั้งนั้นนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ information ดังนั้น pay attention กับ information ให้เยอะๆนะครับ information ทุกอย่างไม่ได้สำคัญเหมือนกันเท่ากันทั้งหมดนะครับ นี่เป็นหน้าที่ของดีไซเนอร์เลยที่ต้อง define ให้ได้ว่า information อะไรที่สำคัญมากสำคัญน้อยนะครับณแต่ละจุดของการใช้งาน แต่ information design ขั้นนี้ขั้นที่สองเนี่ยมันก็มีหลากหลายเลเวลเนาะเลเวลบนสุดคือการอ่ะ define ทั้งระบบก่อน หรือทำสิ่งที่เรียกว่า information architecture หรือ site map เนี่ยนะครับวางว่า information ทั้งหมดเนี่ยอะไรควรอยู่ด้วยกัน อะไรไม่ควรอยู่ด้วยกัน วาง structure ของทั้งหมดดูภาพรวมก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ดูภาพรวมก่อน แล้วค่อยลงไปดีไซน์ข้างล่างเนี่ยสิ่งที่มันมีโอกาสเกิดคือเราอาจจะมีแบบเช่น เว็บไซต์ที่มี ห้า หน้าที่มีข้อมูลเหมือนๆกันไปหมด user เข้ามาใช้ก็งง เอ๊ะ ข้อมูลทำไมมันอยู่คนละหน้าวะตกลงมันข้อมูลเดียวกันหรือข้อมูลต่างกันกันแน่นะครับ ส่วนข้อมูลที่มันควรจะอยู่ด้วยกันกลับไปอยู่คนละที่อะไรเงี้ยทำให้ user หาข้อมูลที่ต้องการไม่เจอ เราต้องจัดระเบียบ information ก่อนให้ชัวร์นะครับ นี่คือการดีไซน์ information ทั้งหมดภาพรวมก่อนของทั้งระบบนะครับ สิ่งที่อะไรควรอยู่ด้วยกันอยู่ใต้หน้าเดียวกัน อะไรควรแยกเป็นคนละหน้านะครับ จากนั้นพอเวลาที่เราเริ่มลงไปดีไซน์ระดับหน้าและ page level เนาะทีละหน้าทีละหน้าเนี่ยการทำความเข้าใจว่าแต่ละหน้าแต่ละจุดในระบบเนี่ย information อะไรที่สำคัญสำหรับ user information อะไรสำคัญน้อย ก็สำคัญมาก ๆ นะครับ ต้องทำการเริ่มต้นดีไซน์แต่ละหน้า based on information ก่อน เช่น สมมติเราจะดีไซน์ flow การโอนเงินของธนาคารเนาะอย่าเพิ่งเริ่มจากการที่มาถึงวาด ยู ไอ อย่าเพิ่งลองคุยกันเองก่อน เมื่อคนเข้ามาโอนเงินเนาะอย่างหน้าที่ให้กรอกรายละเอียดให้เลือกนู่นเลือกนี่เงี้ย information อะไรสำคัญมาก information อะไรสำคัญน้อยนะครับ อะไรที่ตัดได้ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ เช่นแบบอ่ะหน้าโอนเงินเนี่ยจำนวนเงินเป็นสิ่งที่สำคัญมากใช่ไหมควรต้องสะดุดตาเตะตาเห็นชัด ชื่อผู้รับสำคัญมากเนี่ยเนาะหรือ information ที่อาจจะไม่ได้สำคัญมาก แต่ควรต้องสะดุดตาถ้ามันเกิดขึ้นมา เช่นอ่ะค่า fee เนาะค่าธรรมเนียมในการโอนเงิน บางกรณีที่โอนไปข้ามเขตเอาแต่ไปต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเนาะถ้ามันมีค่า fee ค่าอะไรเกิดขึ้นมา user รู้ตัวไหมนะครับก็มีความสำคัญนะ บางอย่างอาจจะไม่ได้สำคัญเลย เช่นอ่ะชื่อคนโอน ก็ user เป็นคนโอนเอง ชื่อคนโอนมันก็ต้องเป็นชื่อเขาใช่ไหมเออหน้านี้อาจจะไม่ต้องแสดงก็ได้นะครับทำความเข้าใจเกี่ยวกับ information เรื่องความสำคัญของ information ก่อน แล้วก็ลอง define กันว่า information อะไรที่มันเกี่ยวข้องกันควรอยู่ด้วยกันนะครับจัด grouping of information อะไรเป็นคนละเรื่องแยกออกเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ define พวกนี้ก่อนก่อนที่จะเริ่มลงวาด ยู ไอ นะครับเมื่อเราทำความเข้าใจ information ได้ดีระดับหนึ่งแล้วค่อยเริ่มวาด ยู ไอ ได้นะครับมองทุกอย่างเป็น information เพราะว่า user เข้ามาต้องการ information ก็แอบประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวทาง Puxod เราแผนว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาจัดเวิร์กช็อปแบบออฟไลน์อีกครั้งหนึ่งนะฮะหัวข้อ Workshop Understand Your Information นะเป็นเวิร์กช็อปที่แบบขายดีมากของทาง Pruxus เราที่ไม่ได้จัดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบ เจอโควิดเราก็เลยหยุดไปแล้วก็หยุดพักไป สาม ปีแล้ว เดี๋ยวปีนี้จะกลับมาจัดใหม่อีกรอบนะครับ ถ้าใครสนใจก็ คอยติดตามอัปเดตที่หน้าเพจ Pruxus Design นะครับ จะจัดเป็นเวิร์กช็อปแบบออฟไลน์ ก็คิดว่าจะให้ผู้เข้าร่วมทุกคนตรวจ เอ ที เค กันก่อน จะได้มั่นใจถึงความปลอดภัยเนาะที่ต้องจัดเป็นออฟไลน์เนี่ยเพราะว่าเวิร์กช็อปนี้เป็นเวิร์กช็อปที่ค่อนข้างมันนะต้องมีการลงมือทำเยอะนะครับต้องจัดเป็นกลุ่ม เพราะว่าเราจะมายุ่งเกี่ยวกับ information หลากหลายแบบ แล้วก็ไอ้พวกที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยการจัดกลุ่ม information มีหลักการยังไง การจัดความสำคัญของ information อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นเทคนิคเพื่อช่วยให้เรามองทุกอย่างเป็น information ความสำคัญและหลักการของการทำ grouping of information เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ติดตามได้ในเร็วๆนี้นะครับ โอเค นี่ขั้นที่สองเนาะ information จบแล้ว มาขั้นที่ สาม ต่อ ขั้นที่ สาม คือ interaction นะครับ interaction คือภาษาไทยคือปฏิสัมพันธ์ แต่ผมว่ามันก็เป็นคำที่แบบปฏิสัมพันธ์มันก็แปลว่าอะไรวะ ใช้คำว่า interaction น่าจะเป็นคำที่เข้าใจได้ง่ายกว่าหรือเปล่าสำหรับบางคนนะครับ interaction คืออะไร interaction คือการ define flow path การทำงานการใช้งานของ user เนาะ พวกที่แบบเมื่อคนเข้ามาหน้านี้มี drop down list ใช่ไหม ถ้าเขายังไม่กด drop down list เกิดอะไรขึ้น ถ้า drop down list นี้ไม่มีค่า เช่น user ยังไม่เคยเลือกอะไรเลยอย่างเงี้ย drop down ไม่มีค่าอยู่ในนี้จะแสดงยังไง เมื่อ user เลือก drop down แล้วจะแสดงยังไง ถ้า user เลือก drop down option ที่ราคาแพงกว่าเงินที่ user มีจะแสดงยังไงนะครับ เมื่อเจอ error message แสดงยังไง ขั้นนี้จะเกี่ยวข้องกับพวก step พวก sequence พวกการเลือกเนาะว่าเราจะใช้ control ในรูปแบบไหน จะใช้เป็น drop down list ไหม หรือว่าถ้าเรารู้ว่า list ของที่ user เลือกเนี่ยมันเยอะมาก เช่น มีสินค้าอยู่ สามถึงสี่ร้อย ชิ้นเนี่ย ถ้าให้ user ไป scroll หาใน drop down list มันจะช้ามาก หรือว่า drop down list นี้ควรต้อง search ได้ด้วยหรือเปล่านะครับ ขึ้นอยู่กับก็ lead กลับไปยังเรื่อง information ประกอบด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าการทำความเข้าใจว่า user เข้ามาทำอะไร user ต้องการทำอะไร อย่างอันนี้คือ user ต้องการเลือก product หนึ่งชิ้นใช่ไหมถ้า user ต้องการเลือก product หลายชิ้น โอเค อาจจะใช้ drop down list ไม่ได้แล้ว ต้องเป็น check box ไหม หรือเป็น multiple select drop down หรือมีวิธีอื่นที่มันเหมาะสม การเลือกใช้ control แบบไหนที่จะ accommodate สิ่งที่ user ต้องการทำได้ดีที่สุดนะครับ รวมไปถึงการ craft พวก message ต่างๆ error message state message เช่นเข้ามาถึงยังไม่เคยทำอะไรเลย state ศูนย์หรือ empty state เนี่ย เราควรจะบอก user อะไรไหม user ต้องรู้อะไร เข้ามาครั้งแรก user ไม่รู้อะไรเลย จะบอก user ไงดี ให้ user สามารถเข้าใจแล้วก็ไม่หลงทางกำลังรู้ว่าระบบมันต้องการให้ user ทำอะไรนะครับ error message ต่างๆ เช่นอ่ะ user ทำอะไรผิดพลาด บอก user ชัดเจนไหมว่าควรต้องแก้ปัญหานี้ยังไง ไม่ใช่มาถึงบอกเป็น error code แบบโบราณนะ พวกแบบ error หนึ่งสองศูนย์ห้า insufficient info แบบคืออะไรวะ user อ่านแล้วงงไม่รู้เรื่อง พูดอะไรวะเนี่ย ซึ่งมันก็จะกลายเป็นปัญหา usability เนาะการใช้งานยาก อาจจะต้องบอก user ตรงๆว่าคุณยังไม่ได้เลือกไซส์ของเสื้ออะไรเงี้ย กรุณาเลื่อนขึ้นไปเลือกไซส์ของเสื้อก่อนถึงจะไปต่อได้ บอกให้ชัดเจนเพื่อ user จะได้รู้ว่าเขาจะได้แก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เขาทำผิดพลาด หรือว่าระบบมีปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ interaction อันนี้ก็จะเป็นศาสตร์ interaction design นะครับพวกการเลือกใช้ของต่างๆนานา ซึ่งด้าน interaction เนี่ยปกติแล้วอะ สมัยก่อนเนี่ยดีไซเนอร์มักจะไม่ค่อยเป็นคนลงมือทำเท่าไหร่ ส่วนมากคนที่มาเก็บพวกนี้จะเป็น dev เนาะดีไซเนอร์สมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เขาเปิด Photoshop มาทำเนี่ยเขาก็มักจะโฟกัสไปยังแค่แบบวาดมาเออมี dropdown list หนึ่งอันจบ แล้วก็ developer โปรแกรมเมอร์เนี่ยก็จะไปนั่งคิดเพิ่มเออถ้ามันมี state ที่ยังไม่มีค่าจะเกิดอะไรถ้า state เป็นงี้เกิดอะไรเกิดสมมติสินค้าเราชื่อมันยาวเกิน dropdown list จะแสดงยังไงอะไรพวกเนี้ยพวกนี้เป็นสิ่งที่ developer ต้องไปนั่งเก็บนะครับ มันคือพวกสิ่งที่เรียกว่า states นะครับ state หรือเวลาที่ user เข้ามาใช้งานระบบเรา ถ้าระบบเราไม่ใช่ระบบแบบนิ่งๆนะเข้ามาดูรูปแล้วก็กดออก แต่เป็นระบบที่ทำนู่นทำนี่ได้ มีฟอร์มให้กรอกข้อมูล select สินค้าได้ มีการเอ่อเลือกนั่นเลือกนี่ได้ ปรับ adjust ค่านั้นนี้ได้เนี่ยมันต้องมี interaction เกิดขึ้น เมื่อมี interaction สิ่งที่เกิดตามมาที่สำคัญมากคือเรื่อง state นะคือการกดนั่นกดนี่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องมีขั้นตอนที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ การแสดงผลที่เปลี่ยนแปลงไปตามขั้นตอนหรือ interaction ที่เกิดเนี่ยก็คือ state ต้อง make sure ว่าเราพยายามเก็บ state ให้ครบที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ที่เราคิดออกนะครับ แน่นอนมันอาจจะมีบาง state ที่แปลกๆ ที่เราคาดไม่ถึงก็มีเช่น user บางคนยังไม่เคยลงทะเบียนที่ mobile phone แต่ไปลงทะเบียนที่สาขาของธนาคารมาก่อนต้องการเข้ามาใช้ระบบนี้อะไรเงี้ยเรามีค่าบัตรประชาชนเขาแต่เราไม่มีค่านั้นค่านี้มันจะแสดงยังไง พวกเนี้ยนะครับก็ควรจะเป็นงานของ UX designer ในการเก็บนะครับซึ่ง UX designer ที่เก่งในเรื่องการทำ interaction design เนี่ยส่วนมากเนี่ยจากประสบการณ์เนี่ยรวมถึงตัวผมเองด้วยนะ ก็มักจะเป็นคนสาย dev มาก่อนนะครับ คืออย่าไปคิดว่าการเป็นดีไซเนอร์ที่สำคัญจะต้องมาเป็นคนที่มีหัวส่งหัวศิลป์อะไรอย่างเงี้ยเนาะด้าน interaction design เป็นด้านที่ไม่ได้ศิลป์เท่าไหร่ เป็นด้านที่เน้น logic เน้นตรรกะ เน้นการคิดถึง state คิดถึงความเป็นไปได้สำคัญมากนะครับ โอเค เราพูดถึง สาม ขั้นแล้วเนาะ concept information interaction สาม ขั้น ขั้นสุดท้ายในพีระมิดขั้นฐานคือขั้นที่เรียกว่า visual นะครับ หรือความสวยงาม มักจะเป็นขั้นที่คนนึกถึงกันก่อนเป็นอันดับแรกเวลาที่เราพูดถึงคำว่าดีไซน์เนาะดีไซน์ก็ต้องสวยสินะครับหลาย ๆ ครั้งผู้บริหารหรือหัวหน้าเราก็มักจะ expect แบบนั้นเหมือนกันทีม UX โผล่เข้ามามีทีม UX มาใหม่ งานต้องออกมาสวยเว็บเราจะสวยแล้วนะครับ Visual เป็นแค่ขั้นขั้นหนึ่งใน สี่ ขั้นของไอตัว Pyramid of Design Process ตรงนี้เนาะซึ่งเป็นขั้นสุดท้ายที่ควรทำด้วยนะครับไม่ควรจะเริ่มจาก Visual ก่อน หลาย ๆ ครั้งเนี่ย common mistake เรามักจะเจอเนาะดีไซเนอร์เวลาที่โดนสั่งมา เอ้ยเนี่ยต้องสร้างแอปที่มีทำนู่นทำนี่ได้ดีไซเนอร์มาถึงเปิด Photoshop วาด UI เลย หน้าตา UI ปุ่มจะต้องเป็นแบบไหนนะสีควรจะเป็นเลือก Pantone ไหนดีใส่ Shadow ใหญ่ขนาดไหน พวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญน้อยมากเนาะคือมันควรต้องไปทำทีหลัง อย่าเพิ่งรีบมาทำนะครับ Visual สวยมากแต่ระบบเราผิดตั้งแต่ concept คือมีฟีเจอร์ที่ไม่ได้ตรงตาม need ของ user user ไม่ได้ต้องการใช้เงี้ยสิ่งที่มันเกิดคืออะไร เรากลายเป็นไปสร้าง product ที่ฟีเจอร์เหล่านั้นไม่ได้แก้ปัญหาให้ user ได้จริงๆ ถึงแอปจะสวยไง user เขามาใช้ครั้งสองครั้ง user ก็เลิกใช้ เพราะอะไร เพราะมันไม่ได้แก้ปัญหาให้ชีวิตเขานะครับ ต้องอย่าคิดว่าการสร้างแอปพลิเคชันเหมือนกับการซื้องาน art มาตั้งที่บ้านนะครับ การซื้องาน art มาตั้งที่บ้าน การซื้อพวกของที่เราสะสมสวยๆที่บ้านเนี่ย visual สำคัญ อันนั้นใช่ เพราะว่าเราซื้อมาเพื่อดูเนาะเพื่อทำให้เราเกิดความรู้สึก happy อะไรก็แล้วแต่ แต่แอปพลิเคชันเนาะเว็บไซต์แอปพลิเคชันต่างๆ คนไม่ได้เข้าเว็บหรือโหลดแอปมาเพื่อความสวยอย่างเดียวนะครับ หลาย ๆ ครั้งโอเค บางแอปเราอาจจะโหลดเพราะว่ามันสวย แต่สุดท้ายแล้วมันจะมี purpose บางอย่างที่เรา expect ว่าแอปมันต้องช่วยเราได้ หรือพูดง่ายๆคือมันต้องมีปัญหาบางอย่างที่แอปมันจะช่วยแก้ให้เราได้เนาะบางอย่างเช่นอ่ะนาฬิกงนาฬิกาเงี้ยแอปนาฬิกา วัตถุประสงค์หรือ purpose ของแอปนาฬิกาอาจจะเป็นแค่ดูนาฬิกาเนอะดูเวลาอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ถ้าเกิดสมมติvisual สวยมากสวยซะจนแบบว่าดูเวลาไม่ออกเอ้นี่มันเลข หก หรือเลข แปดว่าดูเริ่มงงเนี่ยหรือแอปนาฬิกาปลุกแต่ user หาวิธีตั้งนาฬิกาปลุกไม่ได้เงี้ยสุดท้ายก็ไม่ใช้อยู่ดีเนาะถึงมันจะสวยไงก็ตามนะครับ useful usable มาก่อนความสวยงามเนาะซึ่งจะสังเกตเห็นได้อย่างหนึ่งนะครับ จากที่พูดมาเนาะทำไมต้องดีไซน์ตาม สี่ ขั้นนี้ เพราะว่า สี่ ขั้นนี้มันคือการดีไซน์เรียงตาม frame useful ก่อน แล้วค่อย usable แล้วค่อย feel good หรือความสวยงาม useful ความมีประโยชน์เนาะการแก้ปัญหา ก็อยู่ที่ขั้น concept กับ information ซึ่งมันก็คือการวางว่าแล้วระบบทำอะไรแหละไอ้ที่ทำมาเนี่ยมันแก้ปัญหาให้ user ยังไง หรือมันมีประโยชน์กับ user ยังไง แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของระบบแอป หรือเว็บไซต์ที่เราสร้างเนี่ยก็คือ information มันนำพา information อะไรที่สำคัญมาให้ user เนาะเช่นแอปธนาคารเนี่ย information สำคัญที่ user ต้องการก็คือพวกอ่ะยอดเงินเนาะเช็คยอดเงินที่เพิ่งเข้าเนี่ยเช็ค statement บัตรเครดิต ถ้าเข้ามาถึง information สำคัญหาไม่เจอมองไม่เจอถูกจัดระเบียบผิดเงี้ยไปเอาข้อมูลโฆษณามาขึ้นก่อนแต่ user หาไม่เจอว่ายอดเงินปัจจุบันในบัญชีเขาคืออะไรเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่ user จะด่านะครับ Concept information คือการโฟกัสไปที่ useful ก่อนนะครับพอคาบเกี่ยวเนาะจากขั้น information ขั้นที่สองเนาะมาขั้น interaction ขั้นที่สามเนาะและจริงๆ มันก็ lead ไปยังขั้นที่ สี่ หรือขั้น visual ด้วยเนี่ยแหละ พวกนี้ก็จะเป็นขั้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง usable หรือการใช้งานง่ายยากด้วยนะครับขั้น information เนอะทำไมต้องจัดระเบียบข้อมูล จัด grouping ของข้อมูล organize ข้อมูล ก็เพราะว่าถ้าข้อมูลรกรุงรังเนี่ยมันคือรากฐานของการใช้ยากเนอะคนหา information ที่ต้องการไม่เจอ ดูไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจว่าหน้านี้ต้องการจะสื่ออะไรกับ user เนาะขั้น interaction ขั้นนี้ก็แน่นอนตรงๆเลยว่าการเลือกใช้ control ที่ถูกต้องการเขียน message ที่ user อ่านรู้เรื่องเข้าใจพวกเนี้ยก็คือการใช้งานง่ายยากเต็มๆอะเนาะแล้วมันก็ lead ไปยังขั้น visual ด้วยเหมือนกัน ก็คือการออกแบบให้สวยงามเนี่ยหลายๆครั้งถ้าสวยมากสวยอย่างเดียวแต่ไม่ได้สนใจว่าการใช้งานว่าคนอ่านฟอนต์ออกไหมอะไรเงี้ยมันก็สร้างปัญหาในการใช้งานได้เหมือนกันนะครับแล้ว visual สุดท้ายคือ visual ที่สร้างความรู้สึกดีกับคนเนาะเห็นแล้วอุ้ยสวยทันทีอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของความสำคัญของขั้น visual นะครับซึ่งไอ้ขั้น visual เนี่ยมันมีทำอะไรบ้างนะครับก็รูปร่างหน้าตาความสวยงาม pixel perfection นะการเก็บทุกอย่างให้เป๊ะเออไม่มีการบูดเบี้ยวทุกอย่างพิกเซลเป๊ะเส้นตรง ไม่มีแบบเส้นหลุดเส้นเบี้ยวอะไรเงี้ยเนาะเวลาที่ออกแบบมารวมไปถึง corporate identity ซี ไอ เนาะพวกหน้าตาองค์กรเราเป็นองค์กรสีฟ้า ดังนั้นแอปของเราต้องมีโทนโทนสีฟ้า ฟ้าแค่ไหนดีแหละที่ยังอยู่ตรงตาม corporate identity คนเห็นปุ๊บรู้ปั๊บว่าแอปตัวนี้เป็นของเราไม่ใช่ของคู่แข่งอะไรเงี้ยนะครับพวกนี้ทั้งหมดอยู่ในขั้น visual หมดเลยเนาะ เป็นสิ่งที่ควรทำสุดท้ายนะครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ย common mistake คนมักจะชอบเริ่มจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ep หน้าจะมาคุยกันว่าทำไมมันไม่ควรจะเริ่มจากขั้น visual มันมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ แต่รู้ไว้คร่าว ๆ เนอะควรจะเริ่มดีไซน์จาก concept information interaction แล้วก็ visual เพื่อที่เราจะได้มั่นใจว่า Product ที่เราสร้างมาเนี่ยมันโฟกัสตาม frame useful แล้วก็ให้ usable แล้วค่อยความสวยงาม feel good นะครับ ซึ่งส่วนตัวทางผมเนี่ยเวลาที่เราดีไซน์พวกแอปพลิเคชัน พวกเว็บไซต์ พวก ยู ไอ ต่างๆเนี่ยทางผมเนี่ยจะโฟกัสมาก ๆ กับสิ่งที่เรียกว่า wireframe เนาะ wireframe คืออะไร wireframe คือการดีไซน์หน้าจอเป็นขั้น ๆ ให้มันเป็นขาวดำให้หมด ให้ฟอนต์มันน่าเกลียดน่าเกลียดใช้ฟอนต์แบบ Tahoma ใช้ฟอนต์แบบ default ของทาง Windows ของทาง Mac ไปเลย ไม่ต้องไปนั่งคิดถึงฟอนต์สวยงามอะไรมากมาย หรือฟีเจอร์ที่เราบอกจะมีเนี่ย พอมันมีจริงๆเนี่ย step มันเป็นแบบนี้มันต้องมี ห้า หน้าจอมีขั้นตอนแบบเนี้ยมันโอเคจริงป่ะนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพราะว่าเราต้องการตัดเรื่อง Visual ออกไปให้หมดเนาะเราจะได้โฟกัสไปเรื่อง Information ถูกต้องไหมการเลือกใช้ control ต่างๆ Interaction ใช้งานง่ายจริงหรือเปล่า ก่อนที่มาดูเรื่องความสวยงามนะครับ อยากให้ทำ wireframe ก่อน ให้ wireframe มันเป๊ะๆก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเป็นระบบที่มีความซับซ้อนมากเนาะ เช่นอะระบบธนาคาร ระบบ e-commerce ระบบประกัน ระบบอะไรที่มันมีฟังก์ชันอะไรต่างๆ มากมาย มีความซับซ้อน มี state เยอะๆเนี่ย ควรต้องทำ wireframe ก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากำลังสร้าง digital product ที่แบบไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก เช่นอ่ะเป็นเว็บไซต์แกลเลอรี่ร้านเนี่ยสมมติเราเปิดร้านกาแฟเนี่ยเว็บไซต์เราเข้ามาแค่มีรูปของร้านเราแปะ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 แล้วก็มีที่อยู่ร้าน แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์แปะอยู่ข้างล่างให้คนไปโทรหาเอาเองเนี่ยไม่ได้มีฟังก์ชัน ไม่ได้มี interaction อะไรมากมายก่ายกอง มีแค่ดูรูปอย่างเดียว อันเนี้ยอ่ะโอเค visual นำได้เลย ไม่ต้องไปทำ wireframe wireframe มากก็ได้ เพราะมันไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรมากมายไงนะครับก็ขึ้นอยู่กับระบบที่คุณสร้างด้วยว่าเรากำลังสร้างระบบแบบไหนนะครับแต่เข้าใจว่าถ้าคนที่เป็นสาย UX designer จริงๆ อยู่ในองค์กรใหญ่เนี่ยยังไงระบบที่สร้างเนี่ยมันก็ต้องเป็นระบบที่มีความซับซ้อนพอสมควรเนาะไม่ใช่ระบบที่ง่ายๆ simple เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ติดมาตอนแรกเนาะว่าทำไมพีระมิดรูปเนี้ยมันถึงเริ่มจากบนลงล่างเนาะ concept information interaction visual จริงๆพีระมิดรูปเนี้ยมันไม่ได้สื่อถึงการที่แบบสร้างพีระมิดตาม sense เราเนาะแบบพีระมิดในโลกแห่งความเป็นจริงใช่ไหมที่เวลาเราสร้างต้องเริ่มจากฐานอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นนะครับจริงๆ รูปพีระมิดรูปนี้สิ่งที่มันต้องการสื่อจริงๆเนี่ยคือ ปริมาณงานที่มันงอกออกมานะครับถ้าสมมติว่าเราเริ่มเส้นทางการเดินจากด้านบนเนาะเริ่มที่ concept ใช่ไหม concept มันเป็นแค่ติ่งเล็กๆใช่ไหมแล้วก็ information ก็เป็นติ่งที่ขยายใหญ่ขึ้น interaction ก็ใหญ่ขึ้นไปอีก visual นี่แบบใหญ่เป็นฐานเนอะใหญ่เบ้อเริ่มอ่ะจริงๆ นึกถึงเป็นรูปกรวยแทนดีกว่าเนาะ concept คือต้นทางของกรวย พวกฟีเจอร์ต่างๆนานาใช่ไหมการที่เรา define ว่าระบบเรามีฟีเจอร์อะไรบ้างเนี่ยเราสามารถ define สิบฟีเจอร์อย่างเงี้ยในเวลาอาจจะแบบชั่วโมงเดียวเนาะบางทีก็อาจจะอ่ะสามวันก็ได้คุยกันเองในทีมแล้วว่าตกลงเราควรต้องมีฟีเจอร์มีฟังก์ชันอะไรบ้าง เราอาจจะใช้เวลา สาม วัน เพื่อสรุปได้ว่าอ่ะเราต้องมี สิบ ฟีเจอร์นะในระบบเรา คำถามคือไอ้สิบ ฟีเจอร์ที่เรา define ในขั้น concept เนี่ยพอมันกลายเป็นขั้น information ที่เราต้องเริ่มวางโครงสร้างจัด grouping of information ต่างๆเนี่ยมันจะไม่ใช่ สาม วันใช่ไหมงานมันจะเริ่มงอกออกมา มันอาจจะต้องกลายเป็น สาม อาทิตย์นะครับพอลงมาขั้น interaction การดีไซน์ทีละหน้าทีละหน้า การพูดถึงว่า interaction control ต้องเป็นแบบไหนการ craft message ต่างๆ อาจจะกลายเป็น สอง เดือนนะครับแล้วพอ interaction เสร็จเงี้ยงาน visual ต่อเนาะคนกราฟิกคน visual design เอางานพวก ขาวดำทั้งหมดเนี่ยที่เป็นเพจทุกอย่างเนี่ย interaction ต่างๆนานา state ต่างๆเนี่ยไปทำให้มันสวยเนี่ยอาจจะใช้เวลาอีกโหห้าหกเดือนเนาะและยังไม่รวมการที่ developer เอาตรงนี้ไปเขียนโค้ดเนาะอาจจะครึ่งปีอะไรก็แล้วแต่เนาะจะสังเกตเห็นว่างานมันจะเริ่มงอกขึ้นแบบมหาศาลทีละขั้นทีละขั้นใช่ไหม ถ้าระบบเราขั้น concept เรายังดีไซน์แบบขอไปทีอ่ะโอ้ยเดี๋ยวค่อยไปคิดทีหลังแล้วกันว่าจะมีฟีเจอร์อะไรบ้าง ฉันอยากได้ฟีเจอร์แบบนี้แบบนี้นิดๆหน่อยๆไปก่อน แล้วเพิ่งมารู้ทีหลัง ว่าฟีเจอร์นี้มันผิดเนาะ งานที่เราทำ define feature ที่ต้องใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวหรือว่าครึ่งวันเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นงานที่ไปกระทบที่ Visual Designer เขาทำไปแล้ว สาม เดือน สุดท้ายต้องทิ้งหมดก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นมันคือสิ่งที่บอกถึงความสำคัญเนอะรากเหง้าตัวยอดของพีระมิดเนี่ยมันสำคัญ งานมันน้อยๆ ณ เวลานั้นแต่ Impact มันจะสูงมากในปลายทาง ดังนั้นพยายามโฟกัสเพียงด้านบนให้แข็งแรงก่อนนะครับ ก่อนที่จะ move ลงมาด้านล่าง อย่ารีบกระโดดลงด้านล่างมากและเร็วจนเกินไป ในทางกลับกันเนาะ ถ้าระบบเราทำ visual ออกมามันผิดเงี้ย เช่น อุ้ยหน้าตาไม่ตรงกับ ซี ไอ บริษัทเราเงี้ย สีของแบนเนอร์ด้านบนมันผิดเนี่ย การแก้ไม่ได้เยอะเนาะ บางทีแบบให้ developer แก้อาจจะใช้เวลาครึ่งวัน ดีไม่ดีแก้โค้ดสองบรรทัดก็จบแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิด concept ผิดเนาะฟีเจอร์มันผิดเนี่ยเพิ่งมารู้ทีหลังหลังจากที่ developer เขียนโค้ดเสร็จแล้วเนี่ย เราอาจจะใช้เวลาทำไปแล้ว สิบ เดือน เพิ่งมารู้ทีหลังว่า แอปแอปนี้ฟีเจอร์ core feature ผิด ดีไม่ดีอาจจะส่งผลการปิดทั้งบริษัทเลยก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าฟีเจอร์คือสิ่งหลักเนาะที่ define ตัว product ของเรานะครับ ดังนั้น เริ่มจากบนลงล่างโฟกัสให้ด้านบนแข็งแรงก่อน ก่อนที่จะลงมาด้านล่างนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอ่า framework นะครับที่เราใช้ประจำเวลาที่เราดีไซน์กับทางลูกค้านะครับแล้วก็train น้องๆ ที่อยู่ในสายงาน user experience design หรือว่า product designer เนาะซึ่งก็อยากฝากให้คุณผู้ฟังเนาะที่กำลังจะไปสร้าง digital product ในอนาคต พยายามมองในรูปแบบนี้ฟีเจอร์แข็งแรงก่อนลงมา information information สำคัญคืออะไร information อะไรเกี่ยวข้องกันกรุ๊ปรวมกันได้นะครับแล้วค่อยลงมา interaction เริ่มดีไซน์หน้าจอเป็นขั้นๆเป็น step ว่าอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังควรใช้ control รูปแบบไหน step ไหนที่มันมีการต้องการความเร็ว เราจะดีไซน์ไงให้มันใช้ control แบบไหนให้มันเร็วได้บ้างนะครับ ซึ่งในสองสามขั้นแรกเนี่ยทำเป็น wireframe ขาวดำไม่ต้องไปสนใจความสวยงามก่อนนะครับแล้วค่อยลงไปทำ visual นะครับ ถ้าใช้ตาม frame นี้ทุกคนพยายามสื่อสารกันด้วย frame นี้บ่อยๆเนี่ยเชื่อว่า Product ของเราจะมีแนวทางที่ทุกคน agree เห็นพ้องต้องกันและมีโอกาสสูงมากที่จะออกมาได้ user experience ที่ดีตรงตาม frame useful usable แล้วก็ feel good ในภายหลังนะครับ ก็ อี พี นี้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ สุดท้ายถ้าคุณชอบ episode นี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ episode นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณยังไม่ได้กด follow อย่าลืมกด follow หรือ subscribe ในช่องทางที่คุณฟัง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเมื่อเรามี episode ถัดๆไปออกนะครับ หรือถ้ามีคำถามมี feedback หรือว่ามีสิ่งที่อยู่ในใจที่อยากจะฟังเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการสร้าง Product ด้วยกระบวนการ User Experience Design Research เนี่ยนะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ในฟอร์มด้านล่างของ episode นี้เพื่อที่จะส่งคอมเมนต์ feedback หรือว่าคำถามหรือไอเดีย episode ถัดๆไปมาให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ